ข้อ16นะครับ 100110111.111 ฐาน2เป็นฐาน8นะครับ ก็ เริ่มจากเขียนโจทย์ลงมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ จะเป็นวิธีคูณกับหารนะครับ แล้วก็คูณตัวจุดทศนิยมด้วยนะครับ ตัวหลังนั่นเองนะครับ ก็ คูณกับ2ไปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็1แล้วก็1 0 1โอเคนะครับ แล้วก็บวกตัวหลังนะครับจุดทศนิยมก็1โอเคนะครับ ก็ อย่าเพิ่งก็นี่แหละครับ จากนั้นนะครับก็หาเลข ยกกำลังก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยหาคำตอบนะครับ ก็คือในตัวเลข ยกกำลังด้านหลังนะครับ ก็เริ่มจาก1นะครับ จากน้อยไปมากนะครับ2 3แบบนี้นะครับ ก็ตัวด้านหน้าจุดทศนิยมนะครับ ก็จะเป็น0นะครับ1 2เรียงขึ้นไปครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็หาผลลัพธ์เริ่มจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ก็คือ ยก7ก็จะได้128นะครับ0คูณ2ก็ได้0นะครับ อันนี้ก็0นะครับ ยก5ยก4นะครับ ก็ได้16นะครับ ยก3ก็ได้8ครับ อันนี้ก็ได้0นะครับ0คูณ2แล้วก็ยก1ก็ได้1นะครับ ไม่ใช่สิก็ได้2นะครับ แล้วก็1ก็ได้1ครับ ยกกำลัง0แล้วก็ ตัวหลังนะครับ ตัวเลขทศนิยม ก็0นำหน้าก่อนนะครับ ก็ 0.5 นะครับยกกำลัง1จากนั้นก็0จุด ยก2ก็ได้ 0.25 นะครับ ยก3ก็ได้ 0.125 โอเค ผลลัพธ์ก็จะได้ 155.875 นะครับ จากนั้นนะครับก็ เอา 155 นะครับ มาหารกับ8นะครับ ก็จะได้19นะครับ19คูณ2ก็จะได้152นะครับก็ขาดอีก3จะเป็น155จากนั้นก็มาคูณกับ8ต่อนะครับ ก็จะได้2นะครับ8คูณ2นะครับเป็น16ครับก็ แบบนี้นะครับตัวหารเยอะกว่าตัวส่วนก็เป็นจะเติม0ลงไปแล้วครับแล้วก็เอา2เศษ2ถึงได้2นะครับ งงไปหมดแล้ว โอเคนะครับจากนั้นก็ เอาตัวหลังนะครับ จุดทศนิยมข้อนี้875นะครับ คำตอบนี้ผลลัพธ์นี้นั่นแหละ มาคูณกับ8นะครับ 0.875 คูณกับ8นะครับ ก็จะได้7นะครับ แล้วก็0 7เปลี่ยนเป็น0แทนนะครับ แล้วก็0 7 7ด้วยโอเค0อันนี้ก็0ธรรมดานะครับ เขียนผิดนะครับ แล้วก็คูณ8นะครับก็ได้0นะครับ โอเคนะครับก็ เอา ตัวเศษหารนะครับแล้วก็ตัวเศษคูณ จุดตัวนิยมนะครับ มารวมกันนะครับ ก็เริ่มจากเศษหารก่อนนะครับ ก็2 3 3 7นะครับจากล่างขึ้นบนนะครับ จากนั้นนะครับก็จุด7นะครับเพราะว่า0 0ไม่ต้องเติมนะครับเพราะว่าก็เป็นตัวหลังอยู่แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคำตอบของข้อนี้ข้อ16นะครับแล้วก็ใส่ฐาน8ลงไป โอเคนะครับ